สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางฮันกุ๊ก MT สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะคะ นี่ ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ สวยๆนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมของลูกค้านะคะ ยางหมดสภาพแล้วนะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
อยากเติมอยากเบิ่งเลย
จ้า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ